ต้องป้อนอาหารในตัวเล็กเนาะ ต้องป้อน ไม่ป้อนก็ไม่กิน ดื้อ ไม่ป้อนก็ไม่กิน แล้วก็ไม่แข็งแรงเนาะ มานี่ลูกมาเร็วมา มานี่ลูกมา มานี่ลูกมาเร็วมา นี่ เนาะ <laughs> เดี๋ยวดูเขาดูเขาเหอะ เออ ไม่ป้อนก็ไม่กิน เอากินก่อนลูก อึ๊บ เออคนเก่งของมา โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยคนเก่งเดี๋ยวป้อนก่อนนะ กินก่อนนะคะ กินก่อนนะคนเก่งนะคะ หนูอย่าดื้อหนูอย่าดื้อ อย่าดื้อลูก <laughs> หนูอย่าดื้อนะคะ เออต้องกินน่ะ ไม่กินจะเอาแรงที่ไหนอ่ะ หืม เอามาไปทำงานแหละ ใครจะป้อนล่ะไม่มีคนป้อนนะ หืม มาไปทำงานก็ไม่มีคนป้อนนะลูกหืม <laughs> เอ้ยจะ เนาะ เขาไม่อยากหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้นู่นก็ไม่ค่อยกินไอ้นี่ก็ไม่ค่อยกิน <laughs> แน่ ทำหกทำไมแล้วลูกเลอะมาหมดนะเนี่ย เลอะมาหมดแล้ว <laughs> กินก่อนลูกเดี๋ยวมาเอาเข้าห้องเออเดี๋ยวมาให้ กินก่อนอย่าดื้อนะคะอย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ ฮึบ เป็นยังไงล่ะลูกไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ ของต้องแพงไม่อร่อยเหรอฮะ ฮะ ของต้องแพงไม่อร่อยเหรอลูกหนูจะกินอันเท่าไหร่ หนูจะกินแบบไหนอ่ะ อันนี้มันมีประโยชน์สุดแล้วมั้งหมอให้มาเนี่ยลูก หมอให้มาเนี่ยมีประโยชน์สุดแล้วมั้งลูก เดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยว <laughs> มุดเอาแต่มุดไปไหนล่ะฮะ มุดไปไหนลูกมุดไปไหนฮะ มุดจะหนีมะพ้นเหรอ มุดดูดูเอาหัว ดูดูเอาหัว โอ้ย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  โอ้ย มันเป็นยังไงลูกไม่อร่อยเหรอลูก ไม่อร่อยเหรอ มันไม่อร่อยหรือว่ายังไงฮะ ไม่อร่อยเหรอลูก ไม่อร่อยเหรอ มันไม่อร่อยหรือว่ายังไง ไม่อร่อยเหรอลูก แต่หมอก็เอามาให้หนูนะ หมอก็เอามาให้หนูนะลูกไม่อร่อยเหรอ แต่มันมีประโยชน์สำหรับหนูนะ มันมีประโยชน์สำหรับหนูนะลูก มีประโยชน์สำหรับหนูไง ใช่ไหมไหนอ้าปากสิ ไหนอ้าปากสิไหนอ้าปากให้แม่ดูสิ ไหน อ้าปากให้แม่ดูสิไหนเป็นอะไร ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ลูกแล้วทำไมไม่อยากกินอ่ะ ทำไมไม่อยากกินอ่ะ ก็หนูมีน้องแล้วหนูก็ไม่สบายหนูต้องกินด้วยนะ ถ้าไม่กินอ่ะ หมอบอกเดี๋ยวน้องอ่ะน้องมันก็หิวสิลูก นะใช่ไหม มันก็หิวสิใช่ไหม
แอนเอาถุงไหนอะมึงอะ
เอาอะไรอ่ะ
ไข่อะ
ถุงไหนก็ได้
ถุงไหนก็ได้เรื่องมึง
ก็หยิบมาถุงหนึ่ง คนเก่งเอ้ยคนเก่งของมาหายเร็วๆสิลูกนะ หายเร็วๆ มาไปทำงานมาก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูหนูหรอกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม หนูก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะลูกนะ หิวก็กินนะ ไม่ใช่ไม่กินไม่กินไม่กิน ไม่กิน หิวก็ต้องกินด้วยเข้าใจไหมลูก นะ แล้วรอมากว่ามาจะมาก็เย็นนะลูกรู้ไหม แล้วที่เนี่ยเปื้อนเสื้อมะหมดเลยเนี่ยฮะ เปื้อนเสื้อมะหมดเลย เปื้อนเสื้อมะหมดเลยลูก กินทีละนิดทีละหน่อยนะ เนี่ย125เลยนะลูกกระป๋องหนึ่งอ่ะ ต้อง125เพราะฉะนั้นต้องกินนะลูก อ่ะกินทีละนิด กินทีละนิดอ่ะกินทีละนิด <laughs> โอ้โหคนเก่งของมะเอ้ย คนเก่งของมะเอ้ย พี่เดี่ยวมันก็อยากกินนะมะก็ไม่ได้ให้พี่เดี่ยวกิน นะคนเก่ง คนเก่งคนเก่งคนเก่ง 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 เก่งป่ะลูกเก่งป่ะ คนเก่งป่ะฮะ เก่งไหมเนี่ยเก่งไหมฮะ เอา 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 เอาหน่อยไหมลูกวะ อีกหน่อยนึงนะ ซุกเอามุดเอามุดมุดเอา มุดแล้วมันหนีพ้นไงมันหนีไม่พ้น มันหนีไม่พ้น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  มันหนีไม่พ้น มันติดเล็บ เอา มุดแล้วไปไงมุดแล้วมันหนีพ้นไหมล่ะลูกมุดแล้วก็หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นหรอกยังไงก็หนีไม่พ้น หนีไม่พ้น หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นเอา เอ้ย เอ้ย จะหนีอย่างเดียวเลยลูก หนีอย่างเดียวเลยอ่ะเอาอีกหน่อยอ่ะสลิงเดียวพอเลยสลิงเดียวเลยอ่ะ มันเป็นยังไงไม่อร่อยยังไงลูก ถึงไม่อยากจะกินนะฮะไม่อร่อยเหรอ อ่ะไม่กินก็เอาไปอ่ะ เอาไปเดินเล่นก็ได้เอาไป ความดื้อความดื้อ ไปแล้ว <laughs>